สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชงแดงโซดาและเขียวโซดาค่ะ สูตรแก้ว สามสิบสอง ออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีน้ำแดงและน้ำเขียวเฮลซ์บลูบอยนะคะ แล้วก็มีโซดาค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ แก้วแรกจะชงน้ำแดงค่ะ ส่วนแก้วที่สองจะเป็นน้ำเขียวนะคะ ใส่น้ำแดง แปดสิบมิลลิลิตร นะคะ ใส่ไปก่อน สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ เพิ่มอีก สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ รวมเป็น แปดสิบมิลลิลิตร นะคะ แก้วที่สองเป็นน้ำเขียวนะคะ ใส่ แปดสิบมิลลิลิตร เช่นกันค่ะ ต่อไปใส่โซดานะคะ ใส่โซดา สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ต่อไปเราไปจัดเสิร์ฟใส่แก้วเลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแดงโซดาและเขียวโซดาของเราค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ